สวัสดีครับวันนี้รายการ กินไปเที่ยวไปนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านไหนนะครับ
ครัวสุภาภรณ์
ครัวสุภาภรณ์วันนี้เรามา
ฮะ
เรามากินหรือว่าเรามา อะไรกันแน่
เอาเหรอแล้วก็มา
<laughs> มากินข้าวเนาะมากินข้าว
กินตามรอยครับ
มาตามรอยแต่ที่นี่ครับครัวสุภา อันนั้นร้านอื่นนะ <laughs> โอเคครับผมยังไงถ้าถูกใจก็ กด subscribe เดี๋ยวเราจะพาท่านไปเที่ยวไปกิน ให้เต็มที่แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่ท่านอยาก จะรู้อยากจะไปอะไรประมาณนี้นะฮะ
ครับ
โอเคครับผม
ถ้าอยากได้บรรยากาศแบบไหนก็ request กันเข้ามาได้ครับ
ครับผมเออ เดี๋ยวปลายปีนี้เอ้ยไม่ใช่ช่วงกลางๆปีนี้เราจะ ตรุยไปถึงไหนนะครับ
ตะลุยไปถึงประเทศเพื่อนบ้านครับ
เมือง ประเทศเพื่อนบ้านนะฮะเออเน้นกินกับเที่ยวอย่างเดียวนะฮะ
เน้นกินกับเที่ยวครับ
เที่ยวนี่ไม่ใช่หรอนะเราเน้นกิน <laughs> อันนี้คือคอนเซปต์ของ channel เรานะฮะเออ โอเคครับผมโอเคขอบคุณมากครับผมยังไงก็ติดตามกันนะครับ